俺の財宝か。欲しけりゃくれてやる。探せ。この世のすべてをそこ。
มาแล้วนะครับผมสำหรับร้าน Lawa Bux ที่มีบริการรับกดเพชรเขียว All Star Tower Defense rate สิบ และนอกจากนี้ก็ยังมีบริการกด game pass แบบต่างๆ อีก ในราคาที่ถูกมากๆ แล้วก็ยังมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกสุดๆ ไปเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับที่ Lawa Bux ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลย เอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันคือคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช่อง Bew Pakorn นะครับนั่นก็คือรวมตำนานโจรสลัดแห่งโลกวันพีชนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหบอกเลยวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมานานมากๆนะครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมานานมากๆนะครับที่จะเห็นเหล่าตำนานโจรสลัดทุกคนนะครับมารวมตัวกันนะทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับเรานำทัพมาโดยราชาโจรสลัดโกดีโรเจอร์นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่แล้วกัน ไอ้เชี่ยเอ้ยกูสาเปิดตัวโรเจอร์กำลังหล่อเท่เลยครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับคนต่อไปนะครับผมก็มากับมือขวาของราชาโจรสลัดนะครับนั่นก็คือซิลเวอร์เรย์ลี่นั่นเองนะครับหรือว่าราชานรกเรย์ลี่นั่นเองนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือมาแพ็คคู่นะครับผมราชาโจรสลัดกับมือขวาของราชาโจรสลัดนะครับก็ถือได้ว่าสุดจัดเลยนะครับทีมนี้ผมโคตรชอบเลยว่ะแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากนะครับที่ได้เห็นทีมนี้นะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับทุกคนเป็นทั้งเอ่อตัวหายากมากๆในเกมนะครับแล้วก็เป็นทั้งอดีตสี่จักรพรรดินะครับทุกคนเอ้ย spoil ปะเนี่ยโอ้ยโทษทีแล้วก็นั่นแหละครับทุกคนเป็นทั้งอดีตสี่จักรพรรดินั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นอดีตลูกเรือของกลุ่มร็อคนั่นเองนะครับหรือว่าร็อค ดี ซีเบคนั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดในตำนานนะครับที่แบบโหดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปก็เช่นกันครับทุกคนนั่นก็คืออดีตสี่จักรพรรดิหนวดขาวนั่นเองนะครับแล้วก็คนนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกเรือของร็อคด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้คือรวมปีศาจของจริงแห่งโลกวันพีชนะครับมีแต่แบบว่าคนโหดมากๆแน่นอนนะครับตัวท็อปเลยนะครับผมแล้วก็บิ๊กมัมนะครับตัวสุดท้ายก็เป็นลูกเรือของกลุ่มร็อคเช่นเดียวกันนะครับทุกคนแล้วตอนนี้ก็ออกมาเป็นจักรพรรดิของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตแล้วนะครับก็เรียกได้ว่า ตอนนี้นะครับผมทีมที่เรารวมมาเนี่ยมีความสามารถระดับจักรพรรดิแล้วก็ราชาโจรสลัดนะครับทุกคนแล้วก็เปรียบเทียบนะผมว่าถ้าเรย์ลี่มือขวาของราชาโจรสลัดเนี่ยผมว่าเทียบกับจักรพรรดิได้เลยนะครับทุกคนก็คือโหดมากๆนะครับห้าตัวนี้คือแบบแน่นเอียดนะครับในคุณภาพผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมตำนานโจรสลัดของเราเนี่ยนะครับจะสามารถไปได้สักกี่ wave ทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาครับผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากจะทายผลเหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่ทุกคนอยากรู้มากๆนะครับเวลาที่เราตำนานเข้ารวมกันเนี่ยนะครับเราจะสามารถไปได้สักกี่ wave ครับทุกคนโอเคถ้างั้นเราไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโอเคทุกคนไปกันเย้โอเคแล้วครับทุกคนและตอนนี้นะครับเมื่อเป็นโจรสลัดนะครับแห่งโลกวันพีชผมก็เลยคิดว่าเราไม่ควรที่จะเอาไปด่านเดิมครับทุกคนผมก็เลยเอามาด่าน เอ ดี เอส Lobby กันเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าวันนี้เราจะมาบุก เอ ดี เอส Lobby กันนะครับแล้วก็เอ๊ะเดี๋ยววาง Speed Wagon แป๊บหนึ่งนะครับนี่เลยมันจะได้เข้ากับธีมซะหน่อยนะครับอาจจะไปได้ใกล้กว่าเพราะว่าการเดินมันไวขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากให้มันแบบตรงคอนเซปต์นะครับผมแน่นอนคลิปนี้มันต้องมามันจะต้องตรงคอนเซปต์โจรสลัดนะครับโอ้โหผมบอกเลยนะว่าการที่ราชาโจรสลัดแล้วก็ระดับ 4 จักรพรรดิมารวมตัวกันแล้วก็มาที่ เอ ดี เอส Lobby เนี่ยผมบอกเลยว่าทุบคนละครั้งเละผมบอกเลย เอ ดี เอส Lobby เนี่ยคือโอ้โหล่มสลายแน่นอนนะครับทุกคนวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อให้มันได้อรรถรสได้อารมณ์นะครับในการต่อสู้วันนี้เราก็จะมาลุยกันตรงนี้แหละถูกต้องแล้วนะแล้วก็ตัวละครตัวแรกที่ผมจะวางนะครับทุกคนผมเชื่อว่าน่าจะต้องเป็นราชาโจรสลัดนะเพราะว่าเนี่ยครับวงคือใหญ่มากครับทุกคนวงต้นเกมคือโคตรดีนะครับเราก็จะวางราชาโจรสลัดละกันที่ทำไมผมรู้สึกว่า map นี้มันเล็กลงวะหรือว่าเราอาจจะไปคุ้นชินกับ map ธรรมดาเกินไปนะครับทุกคนผมก็เลยรู้สึกว่า map นี้แม่งน้อยลงเล็กลงเดี๋ยววางตรงนี้ก่อนละกันนะครับให้มันจัดการโกคูก่อนละกันราชาโจรสลัดนี่ครับนี่วางลงไปโอ้โหยังยังไม่เห็น skill ราชาโจรสลัดเลยวะเป็นธาตุไฟด้วยนะครับโรเจอร์ตอนนี้ทุกคนเน่ โคตรเอาฟันออกไปแล้วโอ้โหคือแค่นี้ก็เห็นความโหดของราชาโจรสลัดแล้วบอกเลยไม่มีใครผ่านไปได้แน่นอนระหว่างนี้เราก็อัพตังไปเรื่อยๆครับผมเชื่อว่าราชาโจรสลัดของผมเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับทุกคนโอ้โหแต่เน็ตค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะเพราะตอนนี้คือใช้เน็ตมือถือนะครับทุกคนคือโคตรช้าเลยตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้ราชาโจรสลัดกูตียังไงวะเนี่ยท่านโรเจอร์ก็เหมือนใช้ดาบฟันนะปล่อยพลังไปธรรมดานะครับทุกคนโอ้โหทุกคนตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าโรเจอร์เนี่ยเอาอยู่ได้สบายสบายมากเลยนะครับปล่อยโรเจอร์ไว้ที่กลาง เอ ดี เอส Lobby โคตรเอาเฮ้ยแต่ว่า map นี้คือแบบเลือดป้อมแม่งน้อยไปวะวะเลือดป้อมโคตรน้อยเลยทุกคนน้อยเกินบางทีแต่เราก็ไม่สนใจครับเฮ้ยแล้วข้อเดียวคือ map นี้ผมรู้สึกว่าไม่มีตัว powerful ป่ะเนี่ยออกมาแล้วมาแล้วพูดถึงแม่งก็มาเลยครับทุกคนแต่เรายังไม่ได้อัพโรเจอร์เลยนะตอนนี้โอ้ผมขออัพโรเจอร์หนึ่งขั้นนะครับทุกคนเพื่อจัดการตัว powerful นะนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหแล้วโรเจอร์คือตีไว มากนะครับวางไปได้แค่ใช้ตังไปไม่เท่าไหร่นะแต่ damage เป็นหมื่นอ่ะเชี่ยสมกับเป็นราชาโจรสลัดว่ะแล้วก็ตีทุกๆห้าวินะครับถือว่าเป็นตัวละครที่ตีไวมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเอาโรเจอร์ไปวางไว้อีกสักตัวหนึ่งข้างหน้านะจะได้ไม่มีใครผ่านตรงนี้มาได้นะครับแล้วก็ปรับเป็นลาดเลยโรเจอร์ตอนนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าถึงหน้าบ้านคือตัวละครใหม่ๆทุกวันนี้ก็คือถึงหน้าบ้านกันหมดแล้วอ่ะทุกคนเพราะว่าวงมันใหญ่มากนะครับในอัปเดตใหม่ๆเข้ามานี้เดี๋ยวอีกสักพักตัวแอมมาผมก็น่าจะวางเป็นไคโดนะรับมือก่อนเจ๊บิ๊กมัมนี่คืออาจจะรอตอนที่แบบตังพร้อมกว่านี้นะครับตอนนี้คือตังค่อนข้างที่ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ก็คงต้องใช้ไคโดในการจัดการไปก่อนนะครับนี่แล้วอย่างตอนนี้คือกูอัพขึ้นไม่ได้เนี่ยเน็ตแต่ผมรู้สึกว่าแม่งออสตาต้องทำงานเผาป่าวะเนี่ยจริงๆระดับราชาโจรสลัดคือมันควรที่จะให้แบบหล่อเท่กว่านี้นะเว้ยทุกคนดูดินี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้อะพลังถึงจะเป็น skill แรกก็เถอะนะหรืออาจจะเพราะว่าในอนิเมะอะไรเงี้ยยังไม่เคยเห็นนะครับ skill จริงๆของโรเจอร์ก็เป็นได้นะก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะเขียน skill โรเจอร์ออกมาแบบไหนอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็เป็นไปได้โอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับที่ wave สิบสามนะตัวแอร์ก็เริ่มที่จะออกมาแล้วนะครับเราก็จะวางเป็นไคโดเลยแล้วกันแล้วผมวางไคโดข้างหน้าเลยนะเอามาจัดการตัวแอร์ครับทุกคนตอนนี้แล้วเราก็ค่อยดูเออ skill ไคโดแล้วกันตอนนี้ก็คือมันใช้กระบงกระบองฟาดนั่นแหละแต่ว่าเราจะอัพขึ้นเพื่อให้มันจัดการตัวแอร์ก่อนนะครับทุกคนตอนนี้เดี๋ยวตัวแอร์รอดไปได้เดี๋ยวซวยนี่ฮะสี่จักรพรรดิไคโดหรือว่าอดีตจักรพรรดิไคโดนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาจริงเนี่ยไคโดถ้ามายืนต่อหน้าโรเจอร์ตอนเนี้ยมันน่าจะแบบอารมณ์แบบเด็กน้อยคนหนึ่งอะเนาะน่าจะประมาณนั้นนะขนาดไคโดยืนต่อหน้าเรลี่ก็เหมือนอารมณ์แบบเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเด็กเมื่อวันซืนน่ะที่กูเคยเห็นตอนเด็กๆอะไรประมาณเนี้ยโอเคนะครับผมแล้วก็ปล่อยไคโดจากการตัวแอร์แล้วก็โรเจอร์จากการตัวธรรมดาไปหรือว่าจริงๆมันก็ช่วยๆกันจัดการเลยทุกคนตอนนี้ก็วางไปแค่สองตัวก่อนนะครับโอเคนะครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็อัพสเปดวากอนหรือว่าตัวตังนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็จะมาวางตัวละครแล้วก็ดู skill ของห้าตำนานของเราดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือถ้าไคโดอยู่ตรงนี้คือมอนแม่งเดินมาไม่ได้แน่นอนเพราะว่าไคโดมันจะจัดการมอนหมดแล้วมันตีสี่วิเองอ่ะทุกคนแล้วก็ขายไคโดไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูที่ skill ของราชาโจรสลัดเลยเหรอถ้าราชาโจรสลัดอัพไปเนี่ยผมว่าตัวอื่นอาจจะไม่ได้โชว์ skill ด้วยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกวาดมอนไปหมดนะทุกคนเดี๋ยวผมขายตัวนี้แล้วกันอ่ะผมขายตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอัพตัวข้างหลังนะครับจนกว่าจะมี skill ใหม่นะครับนี่ skill ใหม่มาโอ้โห เอล อี เอล อี โคตรกว้างครับแล้วก็ใช้เป็นดาบเหรอใช้เป็นดาบโรเจอร์นะครับผมดาบหมุนดาบแล้วก็ปาดาบออกไปปะนี่ครับเป็นคลื่นพลังที่เชื่อคล้ายๆมีฮอกเลยว่ะนี่ครับ นี่คือพลังของราชาโจรสลัดโคตรเท่ครับผมผมบอกเลยว่าใช้ skill นี้ เอ ดี เอส Lobby เนี่ยเละแน่นอนนะครับแล้วเราก็อัพขึ้นไปนะครับทุกคนอัพขึ้นไปโอ้โหเดี๋ยวทำไมไม่มี skill ใหม่เลยวะเนี่ยแต่ราคาถูกนะเฮ้ยเริ่มขึ้นมาแล้วครับราคา หนึ่งแสนนะครับบวก damage มา สองแสน สองแสนสองนะครับเชี่ยโคตรเยอะอ่ะอัพขึ้นไปโคตรคุ้มนี่แล้วก็เป็น เอ อี แบบวงกลมนะครับทุกคนโอ้โหดูนี่ละเหรอคือพลังของราชาโจรสลัดน่ะไหนวะมันใช้ท่ายังไงวะเนี่ยเหมือนใช้เอ อไฟที่ดาบเหรอทุกคนโรเจอร์แม่งมีไฟที่ดาบด้วยเหรอแล้วก็ฟันลงไปครับคล้ายๆอารมณ์แบบบอกลูกน้องว่าลุยอะไรประมาณนี้อันนี้เดานะอันนี้เดาล้วนๆเลยแล้วก็เราจะอัพขั้นต่อไปครับสี่แสนเชี่ยแพงจัดสี่แสนมาแล้วตอนนี้ damage โรเจอร์อยู่ที่แปดแสนนะครับโคตรเอาแล้วก็วงถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับเกือบถึงหน้าบ้านเลยตอนนี้แล้วก็ที่สำคัญคือมันตีห้าวิอะทุกคนคือมันตีไวมากครับตีไวสุดๆแล้วก็เออเดี๋ยวรอตังค์แป๊บนึงครับทุกคนโอเคนะครับตอนนี้มีตังค์เกิน แปดแสนห้าหมื่น แล้วก็อัพขึ้นไปเลยมาดูกันโอ้โหขั้นสุดท้ายก็ไม่เปลี่ยน skill นะทุกคน skill เท่าเดิมเลยนะครับแล้วก็เออจะมี damage เพิ่มขึ้นมาหนึ่งล้านนะครับตอนนี้คือโรเจอร์แม่งโคตรโหดอะแต่วงค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงนะครับทุกคนแต่ว่าเพียงพอสำหรับแบบนี้นะผมว่าโอ้แต่เอฟเฟกต์โรเจอร์แม่งจะทำคนอื่นมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยผมอยากจะขายโรเจอร์ซะเหลือเกินแต่ว่ามันก็เปลืองตังค์อะทุกคนหรือว่าผมจะพาทุกคนดู skill ที่ map นี้วะแล้วแบบไปทำ wave จริงๆอีกแบบหนึ่งอ่ะทุกคนเออผมเอาแบบนั้นดีกว่านะตอนนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู skill ของห้าตำนานของเราก่อนละกันนะครับทุกคนที่ map นี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำ wave จริงๆก็คือจะย้ายกลับ map เดิมนะทุกคนเอาแบบนั้นดีกว่านะครับโอเคโอเคแล้วตอนนี้ผมรู้สึกว่าโรเจอร์คือมันขวางหูขวางตาเกินไปแล้วนะครับแล้วก็อัพขั้นสุดท้ายเนี่ย skill มันก็น่าจะเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็จะขายโรเจอร์เลยละกันทุกคนแล้วก็พอโรเจอร์ขายเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาดูที่อ้าวเชี่ยเดี๋ยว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 มอนวิ่งไวเกินเชี่ยไวเกินไวเกินอ่ะโอ้โหแล้วมอน มอน wave ยี่สิบแปดจริงวะเนี่ยมันโหดเกินนี่ต้องเอาไคโดออกมาก่อนแล้วตอนนี้โอเคข้างหลังตอนนี้ก็น่าจะรับมือได้นะครับแล้วเราก็จะมาดูข้างหน้านะครับผมจะดูเอ่อเป็นซิลเวอร์เรลี่แล้วกันนะครับมือขวาราชาโจรสลัดแล้วก็ในส่วนของเรลี่ลงมาเรียบร้อยบึ้มฮะเรลี่ตีเดี่ยวเหรอเรลี่ skill แรกแม่งตีเดี่ยวเหลือจะเชื่อแล้วก็ตีหกวินะครับผมมันพุ่งออกไปตีธรรมดานะก็ไม่ได้มีอะไรนะครับในส่วนของเรลี่นี่ครับพุ่งไปกระทืบพุ่งไปกระทืบแล้วก็อัพขึ้นไปครับอัพขึ้นไปนี่มี skill ใหม่ออกมาเป็น แอล อี แบบทรงกลวยนะครับทุกคนก็จะเป็นก็จะพุ่งไปโจมตีเหมือนเดิมอ่ะทุกคนน่าจะใช้เท้ากระทืบนะอันนี้แล้วก็เหมือนเดิมน่าจะเป็น skill ที่ใช้กับชิสรุนะเพราะว่าเราเห็นเรลี่สู้แค่ตอนกับชิสรุแค่นั้นเองนะครับทุกคนแล้วก็มี skill ใหม่ที่สี่ขีดนะครับเรลี่อัพขึ้นไปจะเป็นยังไงก็จะเริ่มปล่อยพลังนะครับเรลี่น่าจะปล่อยเป็นลมเหรอวะเนี่ยเนี่ยครับประมาณนี้ประมาณนี้ก็คือต่อยออกไปเป็นคลื่นพลังซึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่า skill นี้คือเรลี่ใช้ตอนไหนนะครับทุกคนเราก็จะปรับร้านเลยนี่อัพขึ้นไปขั้นสุดก็ประมาณนี้นะครับผมแต่เรลี่ก็คือจะมี buff เข้ามานะ buff เพิ่มเข้ามาซึ่ง buff ก็ถ้าจำไม่ผิดไม่มี skill นี่เรียบร้อยจริงๆถ้ามีคนยืนอยู่ก็คือจะบวก damage แหละแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์นะครับตอนนี้คือเราจะดูแค่เอฟเฟกต์นะของแต่ละคนนะครับผมโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอ่ะไคโดไหนๆเราก็วางไปเยอะแล้วไคโด skill แรกมันก็คือฟาดไปเฉยๆนะทุกคนตอนนี้แม่งพามาอาละวาดที่ เอ ดี เอส Lobby แบบเต็มที่อ่ะตอนเนี้ยอ่ะไคโดคือตีไวมากนะครับสี่วิแล้วเราก็อัพขึ้นไปนี่ครับพออัพขึ้นไปปุ๊บมันจะเพิ่มสายฟ้ามาที่กระบองนะครับทุกคนนี่เหมือนที่เราถืออยู่เลยพอฟาดออกไปปุ๊บมันก็จะมีสายฟ้าในการฟาดนะครับทุกคนแล้วก็พอ อัพขั้นสุดท้ายนะครับผมเป็นสองขีดก็คือจะใช้ผลปีศาจนะครับนั่นคือการแปลงร่างเป็นมังกรนั่นเองนะเพื่อออกมาโจมตีนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของไคโดนะแล้วก็ตัวต่อไปเรามาดูกันที่หนวดขาวกันก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนี่เราก็วางหนวดขาวลงไปปรื๊บพอหนวดขาวตอนหนุ่มผมบอกเลยว่าชายคนนี้คือผู้ที่สามารถทำลายล้างโลกได้อีกคนหนึ่งนะครับทุกคนนี่ก็คือจะรวมพลังไว้ที่ง้าวนะครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้คือน่าจะยังไม่ใช้ง้าวป่าวะใช้ skill ยังไงทุบก่อนนะครับก็คือใช้มือทุบนะ skill เริ่มแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับปั้งนี่ครับประมาณนี้เออโคตรเท่แล้วก็เดี๋ยวเราขายหนวดขาวก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ อัพขึ้นดิโอ้โหอัพขั้นอัพขั้นปุ๊บที่สองขีดนะครับมี skill เปลี่ยนครับโอ้โหวง เอ โอ อี กว้างขึ้นแล้วก็ใช้เป็นง้าวแล้วนะครับตอนนี้เออเริ่มจากที่แรกใช้มือตอนนี้ก็คือใช้เออผมปีศาจมาที่ง้าวแล้วก็ฟาดง้าวลงไปล้าวกันทั้งแผ่นดินตอนนี้ถ้าหนวดขาวมาใช้ skill อันนี้จริงๆที่ เอ ดี เอส Lobby นะผมบอกเลยหมัดเดียวแค่นั้นแหละเรียบร้อยตายกันหมดครับแล้วก็อัพขึ้นไปจนกว่าจะมี skill เปลี่ยนอีกครับทุกคนยังไม่เปลี่ยนนี่ใช่กี่ขีดเนี่ยหกขีดและเจ็ดขีดถึงจะมีเปลี่ยนนะครับหนึ่งแสนโอ้โหเฮ้ย เอ โอ อี ทั้งวงเหรออย่าบอกนะว่า เอ โอ อี ทั้งวงน่ะฟื้อเปี้ยงโอ้โหมันใช้ยังไงวะเนี่ยมันอ๋อดึงโลกเชี่ยทุกคน skill นี้คือ skill ดึงครับดึงโลกเลยครับโอ้โหโคตรเท่ครับมี skill effect อื่นไหมวะโหนอกจากพื้นร้าวร้าวไปหมดนะครับตอนนี้คือน้ำทะเลคือสั่นไหวไม่เชื่อเราคิดถูกแล้วที่มารีวิวที่ map นี้ครับ skill ของหนวดขาวคือเข้ากับ map มากครับทุกคนโอ้โหโคตรเอาครับโหดจัดๆโอเคครับแล้วเราก็อัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับสามแสนหนวดขาวรู้สึกว่าได้ damage มาคุ้มอยู่นะโอ้โหแล้วมันเป็น เอ โอ อี ทั้งวงหมดเลยครับทุกคนแต่วงไม่เพิ่มเลยอารมณ์คล้ายๆโรเจอร์เลยครับนี่ครับแล้วก็ skill ถัดไปนะครับรองสุดท้ายจะมี skill เปลี่ยนนะครับก็คือราคา ห้าแสนห้าหมื่น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงโหแต่ว่าบวก damage คือเป็นล้านอ่ะแล้วก็บวกวงมายี่สิบนะครับทุกคนนะมาดูกันฟึบโอ้โหวงใหญ่ขึ้นครับไหนมาดูซิหนวดขาวจะใช้ skill ยังไงโอ้โหเชี่ยอันนี้คือโคตรเท่ครับลอยเข้ามาแล้วก็ฟาดง้าวลงไปนี่ครับพลังสมัยหนวดขาวแบบฟิตฟิตเป็นหนุ่ม โคตรเอาโคตรเท่ เชี่ยหนวดขาวนี่คือตัวโหดเลยเนี่ยแต่ปัญหาคือวงหนวดขาวไม่ค่อยใหญ่อะทุกคนเออวงไม่ใหญ่มากเนาะแต่ skill ความเท่นี่คือแบบเท่มากนะทุกคนดูดิลอยเข้าไปฟันบึ้ม แหลกสลายผมบอกเลย skill นี้ก็เช่นกันถ้าเกิดมาใช้ที่ เอ ดี เอส Lobby เนี่ยผมบอกเลยว่าแหลกสลายแล้ว damage พื้นฐานคือแม่งห้าล้านเชี่ยเกินไปปะวะโหดเกินทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราลองผมต้อง buff เรลี่แล้ววะจังหวะนี้ขอลอง buff เรลี่สักหน่อยแล้วกันนะครับ buff ให้หนวดขาวปุ๊บ damage หนวดขาวอยู่ที่ สิบสามจุดเก้า ล้านโคตรโหดแม่งน่าจะเป็นตัวที่ damage เยอะสุดแล้วมั้งเนี่ยถ้านอกจากพวก skill กดอะทุกคนทำลายล้างจัดๆนะครับตัวละครตัวนี้ โอเค skill หนวดขาวก็จะประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่เอ่อบิ๊กมัมนะครับบิ๊กมัมแม่ใหญ่บิ๊กมัมของเรานั่นเองจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันบ้างนะครับผมนี่ skill แรกก็คือใช้โพเมทิอุสนะครับผมในการเอ่อโปรยกระจายไฟออกไปเพราะว่าตอนนี้แม่ใหญ่กำลังหัวร้อนนะครับทุกคนแล้วเราก็จะอัพขั้นให้แม่ใหญ่เลยละกันนี่ครับผมจนมี skill ใหม่ที่กี่ขีดสองขีดสองขีดแม่ใหญ่มี skill ใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มใช้ซุดนะครับในการโจมตี skill นี้นะครับโอ้โหเชี่ยซุดโคตรเท่ว่ะลอยอย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับสายฟ้าฟาดโคตรเอาแล้วก็อัพขึ้นไปต่อครับเฮ้ยตอนนี้แม่ใหญ่ตีแอร์แล้วนะทุกคนเฮ้ยไคโดมฆ่าแอร์ไหววะน่ะไหววะน่ะไคโดมึงไหววะน่ะ ต้องไหวดิเฮ้ย โอเคครับไคโดจัดการแอร์เรียบร้อยต่อไปเรามาดูแม่ใหญ่กันต่อเพราะว่าตอนนี้แม่ใหญ่ก็ตีแอร์ได้ด้วยนี่ครับแล้วก็อัพขึ้นไปเลยแล้วกันโหวงใหญ่ขึ้นครับทุกคนตอนนี้ skill ก็เป็นหูยเชี่ยใช้เป็นเมฆนะครับผม เชียดลู skill แต่ละคนแม่งแบบเหมาะสมกับการเป็นสี่จักรพรรดิจริงๆนี่ครับ skill นี้โคตรเอาโอเคแล้วเราก็อัพ skill ต่อไปให้กับแม่ใหญ่เลยแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โห skill สวยมากนี่ skill นี้มาน่าจะ เอ โอ อี ทั้งวงแล้ววะเนี่ยมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ skill โอ้โห โอ้โห เชี่ยนี่บิ๊กมัมมันอลังการขนาดนี้เลยเหรอวะเหมือนผมเคยเอามาเล่นอยู่ทำไมผมไม่เคยเห็น skill นี้ว่าทำไมมันเท่ขนาดนี้วะบิ๊กมัม เชี่ยทุกคนดูดิ โคตรอลัง อลังการสุดๆสมก็เป็นสี่จักรพรรดิตอนนี้คือแบบ โคตรอาละวาดครับทุกคน บินอยู่เหนือ เอ ดี เอส Lobby ฟึบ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 เปียงแต่กูขัดใจตรงอีเวนต์มิลิมเนี่ยแหละตอนนี้ขัดใจมากเลยโอเคแล้วเราก็อัพกันต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนอัพกันขึ้นไปก็โอ้โห skill บิ๊กมัมคือแบบโคตรเยอะอะทุกคนนี่ครับตีได้ถึงหน้าบ้านผมบอกเลย skill นี้เออกลายเป็น skill แบบธรรมดาไปเลยครับ skill ที่รุนแรงที่สุดของบิ๊กมัมเหมือนท่าไม้ตายของบิ๊กมัมนะครับตอนนี้คือกลายเป็นธรรมดาไปแล้วโดยการใช้ดาบนโปเลียนนะครับในการโจมตีมอนคือบิ๊กมัมผมรู้สึกว่าเขาทำมาดีมากสุดจัดนะครับผมสมกับเป็นแม่ใหญ่นี่แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับทุกคนล้านห้า damage บิ๊กมัมก็เยอะเช่นเดียวกันนะนี่ครับแล้วก็ฟืบเข้าไปแต่ว่ามันไม่มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปก็คือมันมี skill กดครับทุกคนเดี๋ยวเราลองกด skill เลยแล้วกันนะครับทุกคน one two three go ปั๊บนี่ครับกด skill ปุ๊บแม่ใหญ่บิ๊กมัมจะลงแล้วก็ใช้พลังผลปีศาจนะครับนี่โคตรเท่ก็มีแค่นั้นแหละทุกคนไม่มีอะไรเยอะ <laughs> โอเคก็เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของการรีวิว skill ของแต่ละตัวคือแบบโหดมากๆแล้วก็เท่มากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ด่านปกติของเราแล้วกันนะครับมาดูกันว่าทีมนี้จะไปได้กี่ wave ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ skip ไปช่วงที่ท้ายๆเลยนะท้ายๆ wave เลยนะครับทุกคนโอเคไปกันโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ wave ห้าสิบเก้านะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งวางได้อย่างละตัวเองนะครับทุกคนก็คือแม่ใหญ่บิ๊กมัมหนึ่งตัว แล้วก็มีโรเจอร์กับหนวดขาวอย่างละหนึ่งตัวซึ่งผมวางตรงนี้นะครับเพราะว่าให้โรเจอร์กับหนวดขาวเนี่ยจะได้ตีแบบล้อมวงของตัวเองประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของไคโดเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวแรกที่ผมจะอัพให้ตันหมดเลยเพราะว่าไคโดคือราคามันไม่แพงนะครับทุกคนเราก็จะวางไปเลยซึ่งไคโดเราวางตรงไหนก็ได้ทุกคนเพราะว่าคือถ้าไปวางใกล้ตัวอื่นเนี่ยมันจะ bug นะครับทุกคนคือหางมันสะบัดไปเนี่ยเราจะทำการวางตัวอื่นไม่ได้นะครับทุกคนเราก็เลยต้องวางไคโดแบบประมาณนี้นะครับเราก็จะให้กองทัพมังกรของเรานะครับผมอยู่แถวๆนี้ละกันนะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้คุณเรย์ลี่ของเรานะครับก็วางครบแปดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราควรจะวางโรเจอร์หรือหนวดขาวดีนะครับซึ่งหนวดขาวเนี่ยตีทุกๆเออเรียกได้ว่าเกือบเจ็ดวิละกันนะครับ damage ห้าล้านแล้วก็วงหนึ่งร้อยแต่วงเนี่ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะทุกคนแต่ว่าโรเจอร์เนี่ยคือจะตีเออห้าวินะครับแต่ damage ก็คือน้อยกว่าหนวดขาวคือครึ่งหนึ่งเลยทุกคนแต่มาดูที่ราคาครับราคามันดันเท่ากันนะทุกคนนะครับเท่ากันแบบเรียกว่าเป๊ะเลยแหละนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าหนวดขาวเนี่ยจะได้ damage เยอะกว่านะครับผมเลยจะวางโรเจอร์แค่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยเราจะวางเป็นหนวดขาวดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าได้ damage มาเยอะกว่านะเฮ้ยแล้วก็เดี๋ยวดูวง เอ โอ อี ดิวง เอ โอ อี ก็รู้สึกว่าหนวดขาวใหญ่กว่าด้วยนะอ่ะใช่ครับหนวดขาวใหญ่กว่าด้วยนะครับในส่วนของวง เอ โอ อี ครับทุกคนนี่ครับโอ้โหชัดเจนเลยนะชัดเจนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็วางหนวดขาวเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคแล้วก็อัพหนวดขาวเข้าไปเลยแน่หนวดขาวตันเป็นที่เรียบร้อยสองตัวแล้วผมเชื่อว่าบิ๊กมัม บิ๊กมัม <laughs> บิ๊กมัมสองตัวจะเอาอยู่ไหมวะแต่ว่าถ้าได้ buff เรลี่มาก็น่าจะดีอยู่เออผมว่าบิ๊กมัมเราเอาตัวแอร์เอาตีตัวแอร์แค่สองตัวละกันนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือบิ๊กมัมมันจะมีย้อนมอนนะเดี๋ยวทุกคนอืมถ้างั้นผมเพิ่มบิ๊กมัมอีกสักตัวหนึ่งสามตัวก็พอนะสามตัวพอแล้วครับทุกคนเพราะว่าเราไปเน้น damage หลักๆกับหนวดขาวดีกว่านะอ่ะตอนนี้หนวดดำเราก็ตันสามตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามอนมันเริ่มที่จะแข็งมือหรือว่าเริ่มที่จะสู้เราแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเริ่มกด skill เรลี่แล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่จำเป็นนะทุกคนโอเคแล้วก็เก็บตังค์แล้วก็ skip ไปช่วงที่มันเริ่มตึงมือกันเหมือนเดิมนะครับทุกคนไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้ที่ wave แปดสิบสี่ผมรู้สึกว่าตังค์เราก็เยอะพอสมควรผมก็จะวางหนวดขาวอีกนะครับแล้วก็ wave ถัดไปเนี่ยหนวดขาวเราอาจจะได้ตันนะเฮ้ยเชี่ยเริ่มมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะแต่โทษทีน้อง skill บิ๊กมัมพี่ยังไม่ได้ใช้เลยคือถ้าเราใช้ skill บิ๊กมัมไปอีกเนี่ยบอกเลยว่าพวกนี้เรียบร้อยไม่รอดแน่นอนนะครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าตอนนี้เราปล่อยให้มันวิ่งไปก่อนละกันอย่าให้มันถึงตรงนี้ละกันทุกคนถ้าแบบมีตัวถึงตรงเนี้ยผมจะกด skill บิ๊กมัมเลยนะโอ้โหมันมาแล้วทุกคนผมกด skill บิ๊กมัมมาก่อนเลยละกันนะครับย้อนมอนก่อนเอาแล้วพวกนี้ทำไมมันไม่ย้อนอ่ะเชี่ยอะไรวะน่ะฮัลโหลบิ๊กมัมเฮ้ยทำไมมันไม่ย้อนมอนพวกเนี้ยเอางงเลยงงเลยดิกูแต่ว่ามันก็ใกล้ตายแล้วแหละไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะหนวดขาวก็น่าจะจัดการได้นี่จัดการได้ปะได้แหละโอเคครับเชี่ยทำไมมันเป็นงี้วะอ่ะย้อนอีก เอ้าแล้วมันย้อนโดนบางตัวไม่เมื่อกี้คือย้อนครั้งแรกนะเว้ยทำไมมันไม่มันไม่ถอยวะที่แปดสิบหกครับทุกคนตอนนี้โหอะไรกันวะครับเนี่ยแปดสิบหกผมจะใช้ skill สุดท้ายเลยดีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งผมว่าใช้เลยแล้วกันไม่น่าไหวแล้วตอนนี้โอเคครับย้อนเท่าที่ย้อนได้โอ้โหพวกที่ไม่โดนก็ไม่โดนย้อนโอเค buff ก็ยังเหลืออยู่ครับตอนนี้อยู่ที่ wave แปดสิบเจ็ดนะครับยังไม่ได้อัพหนวดขาวเพิ่มนะเพราะว่าตังยังไม่พอน่าจะแปดสิบแปดถึงจะอัพหนวดขาวเพิ่มได้แต่ว่าเราจะรับมือตรงนี้ไหววะเนี่ยโอ้ยไหวไหวไหวได้อยู่ได้อยู่แปดสิบแปดก็ยังดูไหวอยู่ครับขออีกสักพักเถอะนะขอแปดสิบแปดหน่อยครับลูกพี่แต่ว่าน่าจะแปดสิบเก้านะดูทรงแบบตอนนี้แล้วนะครับทุกคนน่าจะเอาอยู่อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่ามึง skip ดิแล้วตอนไหนมึงจะ skip โอเค skip มาแล้วครับทุกคนแล้วก็อัพหนวดขาวก่อนเลยเป็นขั้นสุดท้ายแล้วก็ผมรอ buff เรลี่อยู่เลยตอนไหนเรลี่แม่งจะมาโอเคครับ buff ปุ๊บโอ้โหไม่น่ารอดแปดสิบเก้าก็ไม่น่าไหวว่ะแต่ว่าอยู่ที่บิ๊กมัมนะตอนเนี้ย ถ้าบิ๊กมัมจัดการตัวพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าบิ๊กมัมถึงตัวเดียวนะตอนนี้คือไม่มีใครตีถึงแล้วนะเชียโอ้ยถึงว่ะเอาวะเอาวะเอาวะ เอาวะแปดแปดว่ะแปดเก้าเหอะเร็ว แปดเก้าเหอะเร็ว ฮัลโหลเพื่อน แปดเก้ามีไหม โอ้โหแต่ว่าเรลลี่ก็คือใกล้จะ buff หมด โอ้โหเรียบร้อยครับได้แปดสิบแปดเฮ้ยแปดเก้าเฮ้ยได้อยู่ครับ ขึ้นแบบพอดีเด้เลยครับทุกคนแบบวิต่อวิเลยโอเคทีมนี้ก็ไม่แย่นะครับสุดตัดนะสมกับเป็นทีมห้าตำนานของเราโอเคแล้วครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมห้าโจรสลัดในตำนานของเรานะครับทุกคนก็ไปได้ทั้งหมดแปดสิบเก้า wave นะผมบอกเลยว่าผมรอคอยทีมนี้มานานมากๆครับผมฝันอยากจะเห็นทีมนี้มาตั้งแต่เล่น All Star แล้วนะอันนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะแต่เรื่องจริงอ่ะพอมาแล้วนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคลิปนี้ต้องบูมผมบอกเลยคลิปนี้ต้องดังเพราะว่าเรารวมตัวกันขนาดนี้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับใครอยากดูทีมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับทุกคนบ๊ายบายเจอกัน